Wow.
สวัสดีครับ ผมบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวรองเท้า HOKA Rocket X นะครับ ว่าหลังจากที่ได้ใช้งานมาครบ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ feeling และการใช้งานและสภาพของรองเท้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาคุยในหัวข้อเกี่ยวกับ ความชอบและไม่ชอบและก็ feeling ในการวิ่งนะครับ ผมเอา feeling ในการวิ่งอยู่ สาม ลักษณะของเส้นทางนะครับ ก็คือสนามยางสังเคราะห์ก็คือลู่คอร์ดนะครับ และก็ พื้นถนนนะครับ และก็พื้นคอนกรีตนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยในเรื่องของ ความชอบก่อนนะครับอ่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ ผมชอบนะครับในเรื่องของความเบานะครับ รองเท้ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเบามากนะครับ ทำให้เราควงขานะครับดีแล้วก็มีรอบขาที่ ค่อนข้างที่จะวิ่งได้จัดนะครับ ก็คือรอบขาสูงนั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่ไม่ชอบนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของความกระด้างของ ของตัวโฟมนะครับ ก็คือโฟมตัวนี้นะครับ ตอนจับดูนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ นุ่มแต่นุ่มแบบ firm ๆนะครับ แต่พอลองใส่จริงๆนะครับ เวลาวิ่งนะครับ จะรู้สึกว่ามันแข็งกระด้างนะครับ แข็งในที่นี้ผมมองว่ามันแข็งที่เกิดจากแผ่นคาร์บอนนะครับ ก็คือแผ่นคาร์บอนของเขานะครับ มันจะเหมือนประคองทรงของรองเท้าไว้นะครับ นี่ โฟมของรองเท้าจะไม่เกิดการบิดนะครับทำให้ วิ่งแล้วไม่เกิดการโคลงเคลงนะครับ แต่มันจะมีผลนะครับก็คือ คาร์บอนตัวนี้นะครับ มันรู้สึกว่ามันจะไม่ดีดนะครับ ถามว่ารองเท้ารุ่นนี้ดีดไหมครับ มันมันไม่ดีดนะครับ มันไม่ดีดไม่เด้งนะครับ ทั้งทั้งที่มันมีแผ่นคาร์บอนนะครับ ปกติเราจะเคยได้ยินนะครับ ว่า <laughs> รองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนส่วนมากก็จะดีดเด้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็รองเท้ารุ่นนี้ไม่ถือว่าดีดเด้งขนาดนั้นนะครับ แต่จะมองว่ามัน ไม่ดีดเลย มันก็ไม่ใช่นะครับ มันจะมีความรู้สึกว่ามันดีดนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันไม่ได้แบบ เขาเรียกพยศเนาะ หรือพุ่งแบบพุ่งปิดพุ่งปิดอะไรเหมือนยี่ห้อดังๆเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ feeling ในการวิ่งลู่คอร์ดนะครับ ก็คือลู่ยางสังเคราะห์เหมือนที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ จะรู้สึกว่าวิ่งมันนะครับ มันจะรู้สึกนุ่มๆนะครับ ด้วยความที่ว่า ยางสังเคราะห์อาจจะนุ่มด้วยเนาะ แต่ตัวรองเท้ามันไม่ได้นุ่มนะครับ แต่ว่าพอวิ่งในลู่คอร์ดยางสังเคราะห์แล้วนะครับ มันจะรู้สึกนุ่ม อาจจะนุ่มเกิดจากยางสังเคราะห์นะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าวิ่งแล้วมันขึ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของถนนที่เป็นพื้นถนนนะครับ ก็คือถนนลาดยางทั่วๆไปนะครับ ผมมองว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ มัน มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ มันกระแทกเท้านิดหนึ่งนะครับ มันไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่แนะนำให้คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะครับ ซื้อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เป็นคอนกรีตนะครับ จะรู้สึกว่ารองเท้ามันดีดนะครับ เออ มันก็แปลกเนาะ สงสัยเป็นเพราะพื้นรอง รองเท้าที่แข็งกับพื้นคอนกรีตที่แข็งด้วย เวลาเราเหยียบไปมันอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ มันดีดได้เนาะ ก็จะรู้สึกแปลกเหมือนกันนะครับ สำหรับการวิ่งบนพื้นคอนกรีตนะครับ เวลาวิ่งบนพื้นคอนกรีตนะครับ จะรู้สึกว่ารองเท้ารุ่นนี้นะครับ มันจะ มันจะดีดนะครับ เออ มันก็แปลกเหมือนกันเนาะ ก็รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าผม แนะจะแนะนำคนที่อยากจะซื้อนะครับ ผมจะแนะนำสำหรับคนที่มีข้อเท้าที่แข็งแรงนะครับ สำหรับคนที่ข้อเท้าไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เช่น คนที่ฝึกวิ่งใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่อ้วนนะครับ ผมไม่แนะนำให้ซื้อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแข็งเกินไปนะครับ แล้วบริเวณนี้มันก็ รู้สึก โค้งๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ตรงส้นเท้านี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันล็อกส้นเท้าไว้นะครับ ก็สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ถามว่าน่าซื้อไหมนะครับ ผมมองว่าน่าซื้อนะครับ ในราคาที่ลดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ในช็อปก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่านะครับ ห้าพันหนึ่ง มั้งครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็รองเท้ารุ่นนี้ผมได้มาจากในเพจนะครับ ก็ไม่ขอบอกนะครับว่าได้จากเพจไหนนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ <laughs> พอดีช่องของผมเน้นรองเท้า ราคาถูกนะครับ ก็ คลิปวันนี้นะครับผมถ่ายทำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ก็เมื่อวานนะครับได้ข่าวว่า Saucony Endorphin Pro นะครับ Plus ได้วางจำหน่ายไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ก็มีอยู่แค่ สี่ร้อย คู่ในประเทศไทยนะครับ ด้วยราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็ สำหรับผมนะครับ เป็น ช่องสำหรับ คนทางเลือกที่งบน้อยหรือเป็นมือใหม่ที่ยังไม่กล้าซื้อรองเท้าแพงๆนะครับ ผมแนะนำรุ่นนี้นะครับ ยังน่าซื้ออยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมป้ายยาเลยนะครับว่า <laughs> น่าซื้อนะครับ น่าซื้อในที่นี้คือมันใช้ดีนะครับ แต่ขอแนะนำสำหรับคนที่ อ้วนและก็หัดวิ่งใหม่นะครับ ผมไม่อยากให้ใช้นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งกระด้างไปนิดหนึ่งนะครับ เออ จะเปรียบกับรองเท้ารุ่นไหนใช่ไหมเออเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ดีกว่า รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบนะครับว่าคล้ายๆรองเท้าคู่ไหนนะครับ ผมมองว่ามัน feeling ในการวิ่งมันจะคล้ายๆ Nike Zoom Fly Flyknit นะครับ ก็คือรุ่นสองนั่นเองนะครับ ผมมองว่าลักษณะการวิ่งอะไรเงี้ย มันจะคล้ายๆกันมากนะครับ ถามว่ามันดีดเท่าไหมมันไม่ดีดนะครับ แต่ Zoom Fly Flyknit นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะนุ่มกว่านะครับ แต่รองเท้ารุ่นนี้นะครับ มันไม่ได้นุ่มเหมือน Zoom Fly สองนะครับ แต่มันดีกว่า Zoom Fly สองตรง ความเบานะครับ สำหรับผมผมมองว่า มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ สำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ มันเบานะครับ เวลาเราวิ่งนะครับ มันจะควงขาได้รอบขามันจะมาจัดกว่า คือมันเบากว่าเนาะ มันจะยกแล้วมันไม่ค่อยกินแรงเหมือน Zoom Fly Flyknit นะครับ ก็ อารมณ์ feeling ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ด้วยการออกแบบ เขาบอกว่าเป็น rocker shape มั้งเนาะที่มันเป็นโค้งแบบเชิดอย่างนี้นะครับ ก็คือคนที่วิ่งแบบเหมือนประมาณจิกปลายเท้าอย่างเงี้ยเหมือนแบบ จิก sprint อย่างเงี้ยมัน มันมันไม่รู้สึก พุ่งนะครับ แต่สำหรับคนที่วิ่งแบบ long run เบาๆ pace ไม่หนักนะครับ ประมาณห้าครึ่งหรือ pace หกนะครับกลิ้งเท้าไปอย่างนี้นะครับ จะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของ HOKA ที่เขาออกแบบมาเป็นแบบ rock rocker shape อะไรแบบนี้เนาะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วว่าเทคโนโลยีอะไรนะครับ ก็คือเหมาะกับการวิ่งแบบกลิ้งเท้าอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมันนะครับ ก็ที่ผมพยายามวิ่งนะครับก็คือ <laughs> เป็นแบบ จากกลางเท้าไปหาปลายนะครับ แต่ เวลาผมวิ่งจิกปลายนะครับ มันจะไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ถ้าวิ่งแบบกลิ้งเท้านะครับ ค่อนข้างที่จะวิ่งสนุกนะครับ แต่ วิ่งไปแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่ควรที่จะวิ่งเร็วนะครับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ feeling อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาวิ่งช้านะครับ ประมาณ pace pace หกนะครับ ค่อนข้างที่จะวิ่งสนุกนะครับ แต่พอเริ่มเข้าประมาณ pace ห้าต้นๆนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ถ้าวิ่งแบบประมาณ pace สี่ครึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะ แบบกระแทกขามากนะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงตัวเองในการส่งนะครับ เพราะว่าแผ่นคาร์บอนมันไม่ได้แบบช่วยพุ่งนะครับ ก็รองเท้ารุ่นนี้ก็จะ feeling ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้วเนาะว่าเอาแบบ ง่ายๆเลยก็คือน่าซื้อนะครับ ในราคาที่ลดแล้วนะครับ นี่ป้ายยาเลยนะครับ ก็สภาพของรองเท้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าสภาพของรองเท้ารุ่นนี้ก็ จะประมาณไหนนะครับ อ่า ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ และก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิป ของผมนะครับ อ่า อันนี้ก็จะป้ายยา กับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ HOKA Rocket X นะครับ ดูสภาพของรองเท้า HOKA Rocket X นะครับ หลังจากที่ใช้งานมาครบ สองร้อย กิโลแล้วนะครับ ว่าสภาพมันจะเยินขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของโฟมรองเท้า รอบๆก่อนนะครับ ก็ เท่าที่ดูก็ ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากนะครับ ก็อาจจะมีเดิน ไปสะกิด ดินสะกิดอะไรบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูในส่วนของ พื้นรองเท้านะครับ ว่าจะขนาดไหนนะครับ นี่ก็ส้นรองเท้านะครับ มุมนี้ก็ สะกิดไปนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งที่ผมลงกลางเท้าไปหาปลายเท้านะครับ ผมจะชอบลงประมาณบริเวณนี้นะครับ ไปหาปลายเท้านะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะพบว่าดอกยาง บริเวณนี้ ค่อนข้างที่จะสึกแล้วนะครับ ถ้าดูจากร่องร่องของดอกยางนะครับ ส่วนโฟมก็ถือว่า สะกิดไปไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะทนนิดหนึ่งนะครับ แต่พวกนี้ก็จะเป็นรอยทิ่มแทงของหินกรวดนะครับ ก็ถือว่าสภาพยังดีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า พื้นยางเอาโซบริเวณนี้จะทนได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าดูจาก สภาพแล้วนะครับ ก็โฟมก็ถือว่ากินไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ ถือว่าไม่กินไปเยอะเท่าไหร่นะครับ อืม นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะทนนะครับ ผ้าก็ไม่มีการเสียหายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็บริเวณส้นนะครับ ผมก็มีลงนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ก็ถ้าดู โฟมด้านหน้าก็จะคล้ายๆกันนะครับ ดอกยางก็จะกินไปนิดหน่อยนะครับ ฝั่งเท้าซ้ายผมน่าจะลงไม่ค่อยหนักนะครับ ดูจากดอกยางก็กินน้อยไปหน่อยนะครับ ส่วนโฟมนะครับ โฟมก็ถือว่า สึกขนาดนี้ถือว่าทนนะครับสำหรับระยะ สองร้อย กิโลนะครับ อ๋ออาจจะมีสะกิดช่วงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นคนวิ่งลงกลางเท้าแล้วก็ วิ่งไปทางด้านปลายนะครับ ส่วนผ้าก็ไม่ถือว่าเป็นอะไรนะครับ ในส่วนของอินโซของรองเท้านะครับ ถือว่า สกรีนก็ยังอยู่ชัดนะครับ ผ้าก็ยังอยู่ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาออกมาเลย <laughs> เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อืม ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ อืม ถือว่าสภาพก็ยังอยู่ดีนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
Wow.